สวัสดีครับทุกท่าน มาอีกครั้งนะครับกับช่องตะวันนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง EP ที่ 9 นะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 มารับชมกันเลยนะครับ สำหรับสไลด์แรกก็เป็นการจับชน เลขเด่นหลักร้อยบนจาก 2 สูตร ของแอดขวัญนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนกันแล้ว ก็ให้เข้าไปที่เลข 7 นะครับ สลากออก 779 สำหรับวันนี้เมื่อนำมาจับชนกันแล้วก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกัน 5 ตัว มีเลขเด่น 2 3 4 5 7 2 3 4 5 7 นะครับ มีสิทธิ์มาอยู่ที่หลักร้อยบนนะครับ 5 ตัว หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกันแล้ว ก็มาดูเด่นแต้ม 3 ตัวบนของแอดขวัญนะครับ ซึ่งจะให้เด่นแต้มบนมา 8 ตัวด้วยกัน งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่แต้ม 3 นะครับ สลากออกเท่ากับแต้ม 3 แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังเข้า เด่นแต้มบนได้ทุกงวด งวดนี้ให้เด่นแต้มบน 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ไม่มีแต้ม 0 และ 2 หลังจากที่ดูเด่นแต้มบนกันแล้วก็มาดูเด่นแต้มล่างนะครับ เด่นแต้ม 2 ตัวล่างของแอดขวัญ งวดที่ผ่านมาสละออกเท่ากับแต้ม 5 ก็ให้เข้าไปที่แต้ม 5 นะครับ ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ตามใบแต้มยังไม่หลุดนะครับ เข้าแต้มได้ทุกงวด สำหรับวันนี้แอดขวัญ ให้เด่นแต้มล่าง 8 ตัว มีแต้ม 0 1 2 4 5 6 7 9 แต้มที่ไม่มีเป็นแต้มดับก็คือแต้ม 3 กับแต้ม 8 นะครับ ต่อไปก็เป็นชุดเด่น3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนล่างนะครับ ของแอสมิสเตอร์บอล แอดไม่มีข้อมูลย้อนหลังให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้แอสมิสเตอร์บอลให้เด่น6นะครับ ส่วนชุด3ตัวก็มีเลข206 306 106 406 506 006นะครับ ชุด2ตัวก็มีเลข06 16 96 86 05 15 83 08นะครับ ต่อไปก็เป็นการจับชนเลขเด่นบนนะครับจาก2สำนัก เป็นของแอดคนบนฟ้าพารวย และของแอดเจฝนคนโคราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนกันแล้วก็ให้เข้าไปที่เลข7นะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำทั้งสองสำนักมาจับชนกัน ก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกัน6ตัว มีเลขเด่น0 1 2 4 6 7 0 1 2 4 6 7นะครับ ต่อไปก็เป็นการหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับ จากการตัดดับ ซึ่งเลขเด่นหลักร้อยบนที่ชนกันเมื่อสักครู่นะครับ แล้วนำมาตัดดับของแอด ทีมงานบ้านนี้มีรัก ของแอดมุกนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อตัดดับแล้วก็ให้เข้าไปที่เลข7หลักร้อยบนนะครับ สำหรับวันนี้เมื่อนำเลขดับมาตัดเลขเด่นหลักร้อยบนก็จะเหลือเลขเด่นหลักร้อยบน4ตัว0246 0246นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นพร้อมทั้งชุด2ตัวบนล่างนะครับ ของลาภผลพูนทวี โดยศิษย์ของหลวงพ่อเนื่องนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เข้าบนที่เลข9ให้เข้าล่างที่เลข3นะครับพร้อมทั้งให้เข้า2ตัว3 2ในตัวกับ3งวดที่ผ่านมาหลุดไป1งวดนะครับ งวดนี้ให้เลขเด่นบนล่าง4 7 8นะครับ ชุด2ตัวก็มี40 45 49เป็นต้น ต่อไปก็เป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเจาะใจของลุงหวัง2งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นได้ทั้ง2งวดนะครับ งวดแรกให้เข้าเด่นที่เลข5งวดที่ล่าสุดนะครับให้เข้า3ล่างนะครับ ส่วนชุดที่จับมาให้หลุดนะครับ สำหรับวันนี้เลขลุงหวังนะครับให้เลขเด่นบนล่าง7กับ3เน้นไปที่เลข7นะครับ ชุด2ตัวก็มี72 74 75 78 32 34 37 38ชุด3ตัว4 7 8นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นของแต๋วจ๋าพารวยนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเน้นบนนะครับ งวดที่ผ่านมาให้เด่น138ก็หลุดไปนะครับ แต่ถ้าดูอีก2งวดก็ให้เข้าเด่นได้ทั้ง2งวดนะครับ พร้อมทั้งให้เข้า2ตัวบนทั้ง2งวดในตัวกลับ สำหรับวันนี้แต๋วจ๋าพารวยให้เลขเด่นบน2 4 6พร้อมทั้งจับชุด2ตัวบนมาให้นะครับ12ชุด แล้วก็ชุด3ตัวบนมาให้นะครับตามภาพเลยนะครับทุกท่าน ต่อไปก็เป็นชุดโต๊ด3ตัวบนนะครับหรือว่า6กับ ของแอดณภัทรแจ่มจรัส4นะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับหลุดแบบเข้านะครับเฉียดไปเฉียดมา สำหรับวันนี้แอดณภัทรแจ่มจรัสศรีก็ให้ชุดโต๊ด3ตัวบนมานะครับหลายชุดด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น105 107 108นะครับ จนถึงสุดท้าย769 869 879นะครับ ส่วนอีกใบนะครับมีแอดมิน1ท่านนะครับตัดให้นะครับแล้วก็ให้วิ่ง7นะครับ ต่อไปก็เป็นการจับชนเลขเด่นหลัก10หน่วยบนจาก2สำนัก ก็จะมีของแอดเจฝนคนโคราช กับของแอด pimmy นะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนแล้วก็หลุดไปนะครับไม่เข้า สำหรับวันนี้เมื่อนำเลขเด่นหลัก10บนทั้งสองสำนักมาจับชนกัน ก็จะได้เลขเด่น10บนที่ชนกัน6ตัวนะครับ ก็มีเลขเด่น0 1 3 5 6 8 0 1 3 5 6 8นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นชุด2ตัวบน โดยนำเอาเลขเด่นหลัก10บนเมื่อสักครู่นะครับที่จับชนกันแล้ว มาจับชุดกับ เลขเด่นหลักหน่วยบนของทีมงานบ้านนี้มีรักนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชุดกันแล้วก็หลุดไป สำหรับวันนี้ก็จะได้ชุดเด่น2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มีชุดเด่น 00 02 05 06 07 08 09 เป็นต้นนะครับ เป็นชุดเด่น2ตัวบนตรงๆ ต่อไปก็เป็นชุดเด่น ของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นที่เลข7พร้อมตั้งให้เข้าโต๊ะที่เลข977นะครับ สำหรับวันนี้แอดหนุ่มสุพรรณ ก็ให้เลขเด่น2กับ3นะครับ2กับ3เป็นเลขเด่น จับชุด2ตัวมาให้ก็มี28 29 20 38 39 30ชุด3ตัวก็มี1ชุดนะครับก็คือเลข038ต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่างนะครับแต่เน้นที่หลัก10ล่าง เป็นเลขปักหลัก10ล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาให้3 4 8ก็เข้าไปที่เลข3นะครับให้เข้าที่หลักหน่วย สำหรับวันนี้ปักหลัก10ล่างเน้นที่10ล่างนะครับ ให้เลขเด่น570 570แต่สามารถมาได้ทุกหลักนะครับหลัก10และหลักหน่วยล่าง ต่อไปก็เป็นเลขปักหลัก10ล่างอีก1ชุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้2 3 8เด่นล่างก็เข้าไปที่เลข2และเลข3นะครับ ส่วนการจับชุด2ตัวก็หลุดไป สำหรับวันนี้ปักหลัก10ล่างเน้นที่10ล่างนะครับให้เลขเด่น3ตัว มีเลขเด่น4 7 9 4 7 9ชุด2ตัวล่าง12ชุดนะครับก็มีเลข41 43 45 47 40เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเด่นแต้มล่างนะครับเด่นแต้ม2ตัวล่าง จะให้แต้มมาทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับของแอดมุก งวดที่ผ่านมาสลักออก2 3เท่ากับแต้ม5ก็ให้เข้าไปที่แต้ม5นะครับ สำหรับวันนี้แอดมุกก็ให้มาแล้วนะครับเด่นแต้มล่าง8ตัว โดยนำแต้มล่างของแอดมุกไปจับชนแต้มล่างของแอดวันชัยนะครับ เมื่อจับชนกันแล้วก็จะได้เด่นแต้มล่าง6ตัว มีแต้มเด่น2 4 5 6 7 9 2 4 5 6 7 9นะครับ สำหรับคลิป EP ที่9ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขดับให้นะครับ โชคดีทุกท่านนะครับฝากติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ